ค่ะ จังหวัดพิจิตรติดตามสถานการณ์พายุหนองฟ้าอย่างใกล้ชิด พร้อมเตรียมการป้องกันเพื่อลดผลกระทบ สถานการณ์น้ำในจังหวัดพิจิตรณวันนี้ ระดับน้ำในแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมอยู่ในสถานะเฝ้าระวังและวิกฤตบางจุด โดยที่สถานี N7A บ้านราชช้างขวัญ ตำบลท่าล่อ ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่ง 10 เซนติเมตร ซึ่งอยู่ในเกณฑ์วิกฤต ขณะที่สถานี Y17 ตำบลสามงาม อำเภอสามงาม ระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่ง 82 เซนติเมตร อยู่ในเกณฑ์ปกติ ส่วนสถานี Y52 บ้านวังจิก อำเภอโพประทับช้าง ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่ง 9 เซนติเมตร อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวัง และสถานี Y5 หน้าเทศบาลตำบลโพทะเล ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่ง 67 เซนติเมตร อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังเช่นกัน ทั้งนี้จากการที่เมื่อคืนฝนตกตลอดทั้งคืน ทำให้บริเวณสี่แยกธนาคารกรุงไทยสาขาพิจิตรมีน้ำท่วมเล็กน้อย ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านเสมอตลิ่ง ทางเทศบาลเมืองพิจิตรได้เร่งบรรจุกระสอบทรายเพิ่มอีก 2,000 ใบ เพื่อแจกจ่ายประชาชน และทำแนวทำนบชั่วคราวเพิ่มเติม ทางด้านนายกิติพลเวชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมเครื่องจักรกลสาธารณภัย ให้พร้อมปฏิบัติงานช่วยเหลือประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง ขณะเดียวกันขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารการแจ้งเตือนภัยจากหน่วยงานภาครัฐอย่างใกล้ชิด และให้ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด